มื้อนี้บ่แม่นของพ่อเดะ
ของไผ
ของย่า
ของยา ลักของยาบ่ได้ลักของพ่อมื้อนี้ อืมดูเลย เอาเลย
เอาเลย
อืม
อืม
เอาเลย นำเลย เอาคำโอ้ยพี่น้องเพิ่นเบิ่ง โอ้โหมันอยู่ทางตาเด้อกลาง <laughs> โอ้ ไปตลาดก็ซื้อลืมซื้ออันนี้มาให้ไหม ไปตลาดลืมซื้ออันนี้มาให้
ลืมเสื้อใน
<laughs> ลืมซื้อเสียนให้มาให้
โอ้สร้างหยังคือ
อย่างนั้นคือ
เบิ่งนมมา
เบิ่งนี่
ใหญ่มาก
จักโลแล้ว
หกสิบเจ็ดครับ
ตอนมาแรกๆจักกิโล
หกสิบห้าครับ
อืม
ขึ้นมาสองกิโล
สองกิโลเองเหรอ
โอ้ยขึ้นน้อยแท้แม่นบ่เบิ่งพุ่นใส่เบงกล้ามึง หืมอู้
ไม่
อยากกินหมูพะโล้แล้ว เอ้าสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วกับผมเฮียตั้มหำต่ง
ต้องอืม
Channel กับบรรยากาศลมหนาวๆเนาะพี่น้องเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ลมวีวี
อืมค่ะ
สวัสดีครับพ่อว่าช็อกโกแลตครับ
สวัสดีครับผมบุญเติมหลอยซี่ครับ
วันนี้เรามีเมนูอะไรนี่
ปลา
เมนูยังว่า
ปลาเผาครับ
ปลาอะไร
ปลานิลเผา
ปลานิลเผา
เออแปลมาแต่ใส่อีก
อันนี้ก็ลักนิสะแล้ว
สาไผอีก
ปลาใคร
สาไผ
ปลาใคร
มื้อนี้บ่แม่นของพ่อเดะ
ของไผ
ของย่า
ของยา ลักของยาบ่ได้ลักของพ่อมื้อนี้มันก็สิเบิดเป็นตัวเอาแต่ของพ่อใหญ่ออด หลายคนก็ถามหาว่าพ่อใหญ่ออดไปไสเดี๋ยวให้น้องว่าตอบพ่อใหญ่ออดไปไส
ไปขอนแก่นครับ
ไปเฮ็ดหยังอยู่ขอนแก่น
ไปบำบัดครับ
บำบัดหยัง
บำบัดอะไร
ศูนย์เฮาคืออยู่นี่ศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้ติดหีเฮาคืออยู่นี่
ไปบำบัดเหล้าครับ
อ๋อไปบำบัดเรา
อ๋อ
เป็นกำลังใจให้อาจารย์ออดนะเด้อครับก็ขอบคุณพี่น้องที่ทักมาถามอาการก็ดีขึ้นแน่แล้วครับเบิ่งว่า เออ เรียกเบิ่งเพื่อมันเศร้า
อืม
เรียบ
<laughs> อ้าวพี่น้องมื้อนี้ก็สิมากินเมี่ยงปลานิลเผาเนาะพี่น้องก็สิมีน้ำจิ้มแบบสองอย่าง ก็คือไอ้นี่น้ำจิ้มหวานอู้สลับกันดีกว่ากินหวานดีกว่า
มามามา พัน
ปากแตกกินเผ็ดบ่ได้
มามามา
สลับกัน
สลับกันสลับกัน
เออเอาหวาน อืม อือหือเอ้า
เอาว่าอ้าปาก
อืม
อู้หอมใส่ปลา
อืม
บ่บอกหลายยายห่างลุยเลยพี่น้อง
อืม
ขอบคุณทุกคนเด้อครับที่ให้การติดตามขอบคุณทุกคนที่ทักเข้ามาถามข่าวอาการดีขึ้นแล้วพี่น้อง อาจารย์ออดก็สิดีขึ้นแล้วแหละอาจารย์ออด โอ้ บ่ลืมเด้อครับเลี้ยงบวชเดี๋ยวผมหายดีผมก็สิบวชครับที่ว่าบนไว้อะ ผมยังบ่ลืมเด้อครับ กับบุญเติมใช่ไหมบุญเติม
แมน
อืม อือ อืม อืมข้าวปุ้น อืม
อืม
ผักอันนี้มันกินยังไงวะ อืม
อื้อหือ
มันจะแซ่บนะว่ะ
นี่ อือหือ ไปลักมาอีกเด้อได้มาจากตัว
ตัวหนึ่งครับ
โอ้ยหากินมาเลยว่าว่าช็อกโกแลต อากาศก็หนาวไปเริ่มหนาวไป
เริ่มหนาวครับ
ถ้าเบิ่งหน้าสิแตกเด้อบัดนี้โอ้ยคิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้องเวลาลมหนาวมานี่แก้มแตกเนี่ย กับปากแตก
อืมผิวด้วย
อืมใส่ซิมึงเผ็ด อื้อหือ ว้าแซ่บเว้ยบุญเติมตำแก้วแซ่บเว้ย
เผ็ดมาก
อื้อหือ
โอ้
ลมหนาววีวี หน้าหนาวเขาเฮ็ดหยังวะ
ผิงไฟ จี่ข้าวจี่
ฟิงไฟโอ้เฮ็ดบ่เฮากางเต็นท์นอนไหมอยากเฮ็ดกางเต็นท์นอนให้เป็นเล่นมากไหมคือเขาค่ายลูกเสือยามมื้อแลงดังไฟฟิงจังซี่นะ หึเอาวะ
ครับ
เอาป้าเนี่ย ป้าเขาเนาะ
ครับ
หาไฟมาเฮ็ดยามมื้อแลงเล่นกีตาร์ดังไฟฟิง ก็คือเด้ บรรยากาศเป็นบ้านอีสานลูกทุ่งเฮา บุญเติมเคยได้สัมผัสไหม
อืมไม่เคย
เออเป็นแบบ เคยเข้าค่ายลูกเสือไหม
มีแต่เข้าค่ายลูกเสือตอนสมัยเรียนใช่อยู่
อืมนั่นแหละ แต่มันจะเป็นกลางทุ่งนา
อืมแต่นี้จะแต่นู่นจะเป็นกฎระเบียบนะ
เออ เล่นกีตาร์ฟิงไฟโอ้ แคมปิ้ง อือหือ กินหลายๆมา นี่แหละผักเขาเอิ้นว่าผักปลอดสารพิษ ไม่นอนเจาะ
อืม
คันตัวใดนอนมาเจาะนี่เขาเขาใส่อิหยังก่อน
ยาฆ่าแมลง
ยา
เออ นอนให้แมงบ่งวะ ฮะ อืม อืม ตัวบักเอฟเลยปลา
อื้อหือ
อือหือ อืมดูเลย เอาเลย
เอาเลย
อืม
อืม
เอาเลย นำเลย เอาคำโอ้ยพี่น้องเพิ่นมึง โอ้โหมันอยู่ทางตาเด้อกลาง <laughs> แขนยืนแห้งมาเลย <laughs> มันเก่ง อือกินน้ำมา อือ บอกว่าช็อกโกแลต เขาบอกกินปลาสิได้ฉลาดแล้วเนาะว่า
ครับ
กินหยังจังสิโง่ กินปลาฉลาดกินหยังคือโง่
กินเฟือง
อาหารของคนโง่คือหยัง
หญ้าครับ
<laughs> อาหารของคนฉลาดเด้
ปลา
อ๋อ อือหือ สุดยอดป่ะ
ผักล็อกเก็ตอร่อยมากเลย
อู้ว้าว ตอนนี้ไง
อืม
อือหือ อืม แต่ว่า
แซ่บครับ
เปิดเรียนอะแม่นบ่ หืม
เลิกแล้วครับ
เปิดได้จักมื้อแล้ว
เปิดได้อาทิตย์หนึ่งครับ
อืม สาวหลายบ่ในโรงเรียน
พอหลายอยู่
จะไปรอร้อยเขาเลย กินหลายๆอืมอืม
อืม
ว้าย เดี๋ยวก็ได้ล่มเพื่อไอ้ ไอ้บ่ได้ขี่จังซี่เด้ รถผู้ใด รถผู้ใด เอาเลยบ่ ฮะเปิดเลยบ่เฮา อือหือ ขอโทษเด้อ นี่ สดข้ามอากอาก โอ้ อือหือ นี่เป็นได้บุญเติม
แซ่บมาก
อือหือ เออเออ บูมสั่น แขนแขนสั่น
เหยียบไม่ได้มันเจ็บเหรอ
อืม มันเข่ง มันยืดได้แค่นี้ เจ็บตรงนี้ด้วย เวลาหายใจเขาไหม เนี่ยหายใจเขามันจะปวดตรง
มันช้ำใน
ตรงซี่โครงอืม
ช้ำในดิ
โคตรปวดเลยแบบเวลาบิดตัวอย่างเงี้ยก็ปวดนะ แดงไปละในตัว เพิ่นบอกว่าให้กินเหล้ากับน้ำตาลไม่ได้กินซ้ำ อืม ผัก แซ่บผัก อือหือ นะดูดหัวเลย หัว
เอาเลย
เอาเลยเมียนหัว
อือหือ
ยกมาเลยให้
ยกเลย
ยกมาเลย อือ โอ้โห
โอ้
โอ้โหทำลายตาก่อนขั้นแรก เป็นหมดหมดที่จอตาก่อน
อืม
<laughs> อืม แซ่บปะ
แซ่บครับ
อือหือ อือหือดูดิก
โอ้โห อืมเนื้อ
มั่งหัวก่อนอย่าเพิ่งสนใจเนี่ย อิหยังก็บ่สู้หัวแล้วจังว่าเนี่ย เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งพุ่น
ครับ
โอ้มึงหูจังมึงกินเอาวางไว้เออ อือหือ
อืม
เวลาไอก็เจ็บ อือหือ อือหือ กินแล้วอาบน้ำเด้อเด้อ
ครับ
ค่ำมาอาบบ่ได้เฮ้ยหนาว อือหือ กินข้าวอยู่บ่นี่มื้อแลง
กินครับ
อืม
ยังกินได้อีกเหรอ ไม่ว่า น้ำมันมัน อืม เอาโอ้ดูดเอาเลย
อืม เหลือแซ่บฮะ
สุดยอดว่าบุญเติมคักแล้วเจอว่าว่าเข้าไปคักก็บุญเติมอีกแล้วพี่น้อง
ยอมเลยนะ
อื้อหือ อื้อ
อืม
เอาไป เอาเลยเอาแก้วยังเอาแก้วยัง เอาแก้วยังจะตั้งให้ เอาแก้วยัง
เขียวหวานครับ
แก้วหวานเนาะใส่ไปเลยนี่ น้ำตาลล้วนๆบ่หวานกับความดันแหละอนาคตเอา เอาเลย อืม เป็นไปบ่หวานเนี่ย เอากลางออกได้ไหมล่ะ
ก้างออกก้างออก
โอ้ยไม่ยำกลาง
เออ ไม่ได้นะ
เอาพี่น้องมื้อนี้ก็พ่อไว้สำเนียงเนาะครับ ก็มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งอาจสิกินบ่ได้บ่เต็มที่เนาะปากยังแตกอยู่ขอโทษเด้อครับข้างในยังแตกอยู่ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามขอบคุณทุกคนที่ถามข่าวเข้ามาขอบพระคุณอีหลีครับบางคอมเมนต์ได้บ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับเพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้จับโทรศัพท์ ขอโทษอีหลีครับ มื้อนี้ก็การกระทำใดว่าจะได้บ่สุภาพผมทีมงานร้อยสี่ครับว่าว่ากับบุญเติมก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนครับรักษาเนี่ยรักษาตัวนำเด้อครับช่วงนี้ก็เป็น หน้าหนาวแล้ว ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆลำๆเรื่อยๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ